สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบ Thuadin แนวถั่วหมอฟันหากินกันนี้แล้วครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านเนาะมาหาของอยู่ของกินกันนี่ครับก็อันนี้เขาเรียกต้นพิมานครับต้นพิมานนี่เนาะแล้วมันก็จะเป็นไม้พัดใบครับมันก็จะร่วงพอร่วงปุ๊บมันจะออกยอดเป็นสีอ่าบางต้นก็จะเป็นสีแดงนะครับยอดมันจะอย่างแบบนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันเริ่มแก่แล้วครับมันจะเก็บไปกินก็ลาบปูนะครับอู้ยดึงหูไม่ขึ้นเลยแหละพี่น้องเอ้ยจะบอกให้อู้ไอ้ยังอร่อยครับจนกระทั่งว่าดึงหูไม่ขึ้นเลยแต่ต้นนี้มันแก่แล้วครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูต้นใหม่ว่ามันจะมีไหมอันนี้ก็เริ่มแก่แล้วครับนี่ก็ต้นพิมานครับ มันจะเป็นหนามเนาะจะเป็นหนามสังเกตง่ายๆครับนี่มันเป็นหนามแบบนี้เนาะหนามมันแหลมมากครับบางคนบอกว่าไปอยู่ในท้องไร่ท้องนาในสวนนี่มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอันนั้นเนาะไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาบอกง่ายๆเลยครับไม่ค่อยอยากเอาเก็บไว้นะครับเนาะนี่เขาเรียกยอดพิมานเนาะ เนาะก็ฝากไว้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บนะครับแต่เก็บก็ระวังนิดนึงครับเพราะมันมีหนามเนาะมันมีหนามแล้วก็หนามแหลมมากครับหนามยังแหลมเลยครับเนาะแหลมปิดเลยครับนี่ดูว่าสังเกตง่ายๆแค่ยอดมันนิดเดียวนี่ยังหนามยังแหลมนะครับก็ฝาก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บนะครับตรงนี้มันเชิงแก่หน่อยนึงเดี๋ยวตามผมมาครับวันนี้ผมมาก็ อ่า อันนั้นด้วยเนาะ เด็กๆด้วย นะครับเด็กๆนะครับลูกสาวกับลูกชายนะครับ เนาะมาด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ให้เขาได้เรียนรู้ไปด้วยครับว่าอันนี้คือต้นพิมานมันสามารถกินได้นะครับกินได้นี่ครับอันนี้ยอดอู้ครับ พี่น้องดูครับ พี่น้องเห็นแล้วอู้ยอดกำลังอ่อนอ้วเอลี่เลยครับนี่ ป๊าติโทครับตุ๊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 ครับแต่เก็บระวังนิดนึงด้วยครับมันเป็นหนามหน่อยแนวนี่ เป็นหนาม ระวังนิดนึงครับต้นพิมาน นะครับเป็นหนามแล้วหนามมันแหลมมากครับ เนาะ นะครับหนามแหลมมากครับว่าแต่ถ้าปักรองเท้านี่ทะลุนู่นนะครับ ถึงนู่นเลยครับ เนาะถึง เขาเรียกว่าถึงไอ้ไอ้แนวนั้นเลยครับ ถึง นู่นเลยครับเนื้อเล้านู่นเลยครับนะครับเรามันจะปวดครับเนาะแต่ว่าอันนี้เราจะไปเก็บไปจิ้มกันน้ำพริกปลาบนนี่ก็อู้ดึงหูไม่ขึ้นปลาผงนี่อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับในช่องของ Thuadin แนวถั่วหมอฟันหากินกันด้วยนะครับสวัสดีครับ